สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragon Ball นะสำหรับวันนี้เรามาไต่ rank กันชิวๆนะครับกับ Way Family นะครับ ตั้งแต่ได้มาก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ วันนี้จะมาขอจับ Majin vegeta หน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เหมือนจะคุ้มค่าที่สุดใน
Okay.
Legend Limited นะครับ โอเคครับ เป็นเบม่วงเจอกับเคฟล่าสีเขียวนะครับ อุ้ยเหมือนจะไม่ทันนะ สลบได้ครับ อ้าวควงหมัด ควงหมัดต่อยไปก่อน ควงหมัดเหรอ เคยเปลี่ยนมาจินครับ สไตล์อ้าวเบจิโต้นะจังหวะนี้เราก็ปล่อยบัสอาร์ตได้ทั้งสองใบเลยนะ โอเค ดูเหมือนเบาๆนะ ต้องรอแปลงร่างก่อนหรือเปล่า โอเคผลักเข้าไปครับ เฮ้ย เอ้าเอ้าเอาไม่ใช่ <laughs> อ๋อ ต้องแปลงร่างก่อนเราถึงจะกระเด็นออกไปนะ มันคนละแอนิเมชันกันนะครับ แย่แล้วเกือบแล้ว ดีนะไม่กดตอนจังหวะเขาหลบพอดีนะ โดนหลบซ้อนแน่ๆนะทุกคน อ่าแล้วเป็นโกจิต้าโอ้ควงหมัดอีกแล้ว ควงบ่อยไปแล้วนะพ่อหนุ่ม ช้าครับถอยมา เหมือนเขาจะมีการ์ดเขียวหรือเปล่าสไตล์ไปครับ พัว บัสอาร์ตซัมครับอ่าเป็นเคฟล่านะจังหวะนี้เราก็เปลี่ยน เบม่วงเลยสีเราได้เปรียบกดเมนาบิสไตล์เหมือนจะหลุด combo นะครับ เมื่อกี้เราลงพื้นจังหวะลงพื้นนานไปหน่อยนะครับ แต่ว่ากลับมาแก้ตัวได้ เปลี่ยนเบจินเบจิน Majin vegeta นะ แปลงร่าง แล้วก็ปิดบัญชีไงด้วยการ์ดฟ้า เท่จัดจัดแรงด้วยนะฮึบอุ้ยปัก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 นี่ไงแล้วก็ต่อยพัวเอ้ยน็อกไปเลยหนึ่ง
Okay.
โอเคเราเสียเปรียบเคฟล่านะมันแรงมากนะเราต้องรอเพื่อนโอเคครับชนกัน แย่ละเรา top form มากนะการกดแบบนี้ <laughs> เรียบร้อย top form จัดๆไม่เคยกดชนะใครเลย โดนเตะออกมา เคยมันหนักหน่วงเหลือเกินมัน strike แรงมากนะนี่ขนาดไม่ใช่โกคูนะเพราะมันจะตีโกคูแรงขึ้นนะ โอ้โหโอ้โหสามใบเป็นลม กด ultimate skill ครับจังหวะนี้ต้องเปลี่ยนโคฟแล้วอึ๊บ โอ้โหโดน uppercut อีสไอติมวอยแล้ว ยิงเลยครับ โอ้ ไม่แรงแต่ว่าสลบครับจังหวะนี้เขาน่าจะได้การ์ดอีกหลายใบครับแล้วกลับมาชาร์จต่อหน้าผมเลยสลับโกจิต้ามาโยนการ์ดฟ้าใส่ว่ะ เอาแล้วโอ้โหหลบได้หลบกลับดีครับสไตล์ไปครับ นี่ไงเปลี่ยน Majin vegeta ครับเอาแล้วมีการ์ดเขียวขึ้นมือนะแต่ว่าจังหวะนี้ โบกมือ bye bye โกจิต้าครับฟึบอืมปัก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  <laughs> ตายตายเรียบร้อยโคตรแรง ล่วงเรามีการ์ดเขียวนะจะเป็นการผลักเขาออกนะ รอบนี้ไม่มั่วแล้วนี่ไง พัวเอาแล้วการ์ดฟ้าขึ้นมือครับ เหมือนสถานการณ์เป็นใจเหมือนสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเลยบัสอาร์ตไปก่อน ต้องค่อยๆต่อเลือดเขานะเพื่อจะปิดฉาก Legendary Finish นะทุกคนอืมเราได้มาทั้งทีเราก็ต้องใช้คุ้มนะ เคยจังหวะนี้น่าจะ ultimate skill ไปเลยนะเขาน่าจะเหลือเลือดพอดีกับการ์ดฟ้าเบจิต้าแล้วนะ ถ่วงรอเล็กน้อยแล้วกันนี่ไง uppercut แล้ว ต่อยไปที่แก้ม ผู้หญิงก็ไม่กลัวครับ ผู้หญิงก็ต่อยอ้าว Rising Rush นะหลบฟับ กระดึบไม่กระดึบแย่ละ แย่ละ แย่ละ อึ๊บหลบก่อน Majin vegeta ไม่ทันครับเขาไม่กระดึบต่ออู้แรงแรงเอาแย่ละเอาตายเอา อุ้ยทันไหม โอ้โหทันพอดีสลับ อืมเป็นการเสียสละของเบเขียวครับ จังหวะนี้ไม่เสียเปล่าไหลกระแทกไปก่อนสไตล์ไปครับมาแล้วสถานการณ์เป็นใจสุดๆฮึบเยี่ยไปแล้วบักโอ้โหโดนเขาสคริปต์ใส่หน้าว่ะ
雑魚どもがくだらん戦いをしやがって。
<laughs> โอเคเดี๋ยวหาเกมนึงกัน โอ้โหเกมนี้ยากกว่าเดิมอีกแม่งน้ำเงินล้วนเลยนะเรามีสีเขียวก็จริงนะแต่ถ้าเราโดนเขาไลซิ่งรัดสีเขียวก็ก็ตายนะครับทุกคน โอ <laughs> เคขอให้มันได้จบเท่ๆนะ โอเคครับมากับปาร์ตี้เดิมครับป่าเบทั้งสามครับสามแบบสามสไตล์ไง
俺は遊んでいる場合じゃないな。
เขาไม่เปิดก่อนเลยบัสอาร์ตไปครับไม่ชนกันอีกหนึ่งใบแล้วกันอ๋อติดแล้วจังหวะนี้ติดกับ บัสอาร์ตซ้ำการ์ดไม่มีครับ ต่อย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  ต่อยออกไป โบลี่นี่แรงมากนะถ้าเอามาเล่นกับบาดักนะ สลับเอาคีเอา damage นะทุกคน โอ้โหแล้วเขากดการ์ดเขียวครับโชว์ความเก่าเกมไง การ์ดเขียวโชว์ความเก่าเกมบัสอาร์ตไปก่อน กดแปลงร่าง อย่าเรียบร้อย จังหวะนี้เราไม่ต้องใช้การ์ดเขียวนะเพราะว่าเขาใช้เกตหลบไปแล้วสไตล์เลยครับ สวยงาม โอเค ขอประเดิมด้วยการ์ดฟ้าใบแรกของเกมก่อนครับอืมอย่าแล้วก็วิ่งไปต่อยปัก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 อือหือ คูว่าซัดเขาที่ระดับซูเปอร์ไซย่าในตำนานก็โดนต่อยไปแล้วนะครับ มีถึงสองตัวเลยนะทั้งโบลี่ทั้งพาดักจังหวะนี้ต่อยก่อน อือ เบม่วงหลบสไตล์เขาหลบได้ เขาเปลี่ยนเอาอะไรมาเนี่ยน่าจะแรงอยู่นะโบลี่จริงด้วยครับ ขีเน้นๆแรงจัดๆโอ้ยอย่าสลบอืมโอเคไม่ติดเฟนนะเสียวมากเลยมันจะเกมเปลี่ยนนะ ปึ๊บ สไตล์ไป นี่ไงมาแล้ว Majin vegeta ครับ เท่จัดๆอะ ระเบิด อือระเบิดพลังออกไปเป็นโกคูครับที่โดน damage ต่อนี่ไง บัสอาร์ตโอเคเราน่าจะต้อง Rising Rush ออกไปก่อนนะเพื่อทำให้เกมมันง่าย อ่าแล้วบาดักวิ่งมาแทรกปกป้องแทนนะครับปกป้องลูกชายเขาที่เขารักไงนี่ไงงั้นก็ตายแทนลูกตัวเองไปซะ โอ้แย่ละ เสียฟรี Rising Rush แล้วเขาไม่ตายด้วยกดเลยการ์ดฟ้ากันเหนียวไว้ก่อน ขู่ไงกดขู่แล้วสองใบเลยจังหวะนี้ อ้าวเรียบร้อยจังหวะนี้หลบแล้วก็ ไปตายซะนี่ไงความแรงระดับจักรวาลปัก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  <laughs> พัวไอ้น็อกไปเลย เค โอ โอเคเขาแปลงร่างแล้ว กดเมนาบิการ์ดฟ้าสองใบอีกหนึ่งครั้ง <laughs> มันจะขนาดไหนกันเชียววะ โดนออกมาก่อนครับ อุ้ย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 เราควรจะเก็บเก็บไว้ก่อนดีกว่านะเพราะว่าเขา Rising Rush ไปเมื่อกี้นี้เราเอาไว้อีกสักระยะแล้วให้บีเป็นลดลูกแก้วเขาตอนลูกแก้วเขาเยอะดีกว่านะถ้าจะคุ้มกว่านะ แล้วเขาเปลี่ยนเป็นโบลี่ว้าหมูป่าบ้าพลังครับ เตะเข้าไป คือว่าดันขึ้นฟ้าครับ จิกหัวละล่าครับแถเหมือนตัวร้ายในหนังช่องเจ็ด แย่ละ เฮ้ยเขาหลบได้สวยมาก โอ้พลังหมูป่าคลั่งอู้เบ่งสุดๆไปเลยนะ แย่แล้วเราโดนครับอือหือเต็มเต็มจังหวะนี้เปิดประเดิมด้วยการ์ดฟ้าอีกแล้วครับวิ่งไปชกดื้อๆเลยแล้วเขาชิคเก้นหลบไปแล้วนะอือ แรงไหมล่ะเกือบครึ่งหลอดไปดิ ยังไงเอ๊ะนิ่ง นิ่ง นี่โยนไปโอ้ยแย่แล้วปุ๊บหลบสวย เปลี่ยนอุ๊ยโอ้โหไม่ทันจังหวะเขาสวนมาพอดีครับ แต่ว่าเราสีเขียวนะ เอ้าหลุดคอมโบไง ลาก่อนเองตายซะโอเคเราจะมีคัดฟ้านะแต่ว่าเจ้าโกคูนี่เลือดเต็มหลอดเลยนะ เอาตัวนี้ก่อนครับตัวนี้ตายแน่นอน ต่อยเข้าไปครับเราสายต่อยนะเราเน้นซัดที่หน้าอย่างเดียวนะ เอ้ย <laughs> หลบไม่ได้ หลบอีกหนึ่งที สไตล์ไปโอเคสวย จะตีตายกันไหมเนี่ยวันนี้มี Rising Rush ด้วยนะ เปลี่ยนเป็นมาจินบัสอาร์ต่อครับ น่าจะไม่ตายนะเราจะไม่ Rising Rush นะเราจะต้องดูฉากเท่ๆนะ แต่น่าจะโดน skip เหมือนเดิมไง อือ ต่อยหยอกๆหลบสวยอุ้ยน่าจะตายแต่ว่าขี้ขี้ไม่พอ แย่แล้ว ยังไงดีโอเคเราใช้การ์ดนี้แล้วถอยกลับไปชาร์จก่อนอืดอืดโอ้โหเขาจะยืนยืนนิ่งหรือยังไงหลบดีกว่าหลบหลบหลบโอเคหลบทัน ถอยมา โอเคการ์ดเขียวแล้วก็ยืนแทงรอเบจิต้า <laughs> โคตรดันทุลังเลยเออเราทำมาขนาดนี้แล้วอย่า skip นะ อ้าวหมดหมดการ์ดเหรอ ว้านี่ไงไหลกระแทกไปดิเฮ้ย เราเราไม่กล้านะผมไม่กล้าใส่เข้าไปนะเพราะกลัวเขาตายพอดีนะ รอมากินดีกว่าเอาชัวร์ไงปึ๊บนี่ไงจังหวะนี้สไตล์ไปเอาละสปิริตนักกีฬาอยู่ไหนอุ้ยหน่วงนี่วิ่งไปชกดื้อๆเลยปาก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 เฮ้ยเฮ้ยไม่กดข้ามด้วยสวยนี่ระเบิดเวลาที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นเกมโอ้โหสยนาระลากอดอือระเบิด ดันทุกอย่างระเบิดทั้งจักรวาลไปดิ Legendary Finish นะครับ แล้วแห้งครับเป็นขี้เถ้า <laughs> ล่วงมาแล้วโอเคสวย อ่าแล้วเกมที่สามก็ยังเป็นโบลี่นะครับมากับ พวกอีกสองตัวนะรอบนี้โบลี่สามตัวแน่ๆนะมีเบจิต้าก็อตด้วยยังไม่ได้ทำเลย โอเคครับโบลี่ทั้งสามจริงๆด้วยนะอยากทำเหมือนกันนะแต่ผมไม่มีครับแล้วโดนเขากระแทกมาก่อนไง ขี้โม่หลายโดนไปก่อนนี่เตะครับโอ้ช้าอย่างนี้โอ้แย่แล้ว นั่นไงกูว่าแล้วกูน็อกเลยโดนโดนไปหมดสติแล้วครับ เออบาสซ้ำครับแต่เราเป็นสีเขียวไง สลับโอ้แย่แล้วผมสลับผมคิดว่าเขาจะสลับแดงแล้วสลับออโต้เบจิต้าไปแล้วครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแปลงร่างเอาเลือดคืนแล้วกันนะ อือ แล้วไหลกระแทกไปเลย เอ้าโดนสะท้อนกลับมา หลบได้แล้วแปลงร่างเอาเลือดคืนก่อนจังหวะนี้อือโอเคเราจะไม่สุ่มเสี่ยงนะเราเปลี่ยนตัวหนีดีกว่า <laughs> สีเขียวเราไม่สู้ครับ strike ไปก่อน นี่ไง เคเบลโบลี่เขามี การ strike art นะ ปึ๊บ strike ไปครับรอบนี้ไม่หลุด combo อือ โอเคเรามีเบจิต้ามาอีก return ไงเบจิต้า return รู้จักไหมบัสอาร์ตไปก่อนครับแล้วก็ ซโยนาระอือ โอเคเขาเลือกที่จะเปลี่ยนตัวนะครับ ไม่ไม่ทนไม่ไหวแน่ๆเมื่อกี้นี้ไอตัวนี้ก็ เอ้าออกจบอ้าว <laughs> อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะเพราะผมจบด้วยการ์ดฟ้านะผมผมลงด้วยละกัน <laughs> โอ้โหทีมทีมแน่นเลยนะรอบนี้เป็น Rival Universe นะครับ โอเคน่าจะเจอจีเลนแล้วล่ะกระดูกเลยแข็งๆด้วย เดี๋ยวเราเลือกเป็นทั้งนะเพื่อจะไปตบ ยู ไอ นะครับเป็นสีเหลืองที่ตีก๊อตคีได้ โอ้โหเปิดมาเจอเลยครับอะไรนะชื่อภาษาไทยร่างนำใจกายนำจิตเลยปึ๊บหลบสวยสไตล์ไปก่อนครับ อืมเขามีจีเลนนะสไตล์ไปก่อน โอเคเขาจะเรียกลูกพี่เขาออกมาไหมแต่เราหมดคีแล้วนะ ชาร์จแล้วหลบเปลี่ยนทั้งหลบอีกหนึ่งทีโอ้โหสวยมากเริ่มเกมมาอย่างดีอืมมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ บัสอาร์ตไปก่อนไง อือชาร์จได้อีกหนึ่งใบโอเค ทำไมขี้มันมันลดขี้เราเหรอทำไมเราใช้ไม่ค่อยหมดเลยวะการ์ดบนมือ กดเมนาบิครับ เออเขาเลือกที่จะหลบช้าเสียจังหวะไปจังหวะหนึ่ง โอเคเปลี่ยนเป็น ไอ้นี่ชื่ออะไรนะท็อปโป เปลี่ยนเป็นทั้งครับหนาพอสมควรนะ ก็มาดิ โอเค กระดึบเออหลบแล้วกดการ์ดเขียวไปหนึ่งจังหวะครับ เด้งเลือดกลับมานะ จังหวะนี้เกมนี้เล่นไลไลซี่รัดยากเลยนะเพราะว่าเจ้าท็อปโปนี่มีสองชีวิตนะครับแล้วก็ไอตัวนี้ที่ไม่ยอมจะสวนมาเท่าไหร่ เบ่งการ์ดเขียวใส่หน้าไปแล้วเปลี่ยนโอ้ยกดเมนาบิเลยว่ะโอเคเรากดตามครับมาดิ ดูที่ใครจะออกตัวก่อนนิ่งไว้ก่อน นิ่งเขาตอบมาก่อนนะคือผมก็ไม่กล้าเปิดเหมือนกันผมกลัวพลาดนะ จึ๊กอ้าวหมดแล้วจังหวะนี้แกหลบได้แค่ครั้งเดียวคือเกณฑ์หลบของแกไง จึ๊บไม่ได้ฮะจึ๊บอ่าเรียบร้อยจึ๊บเอ้ย โคตรนิ่ง อุ้ยเบ่งโอ้เบ่งพลังออกมาเหมือนกันครับเขาก็มีรูปแบบเดียวกับเรา เออโดนเตะออกมาก่อน โอเคเราเปลี่ยนทั้งรอนะแต่ดีเลย์เมื่อกี้นี้โอ้โหแล้วกีเรียนมาแล้วเราสลับทั้งแล้วดิ แย่ละ ตัวแรกที่จะตายควรจะเป็นเบจิต้านะครับ เลือกการ์ดฟ้าแล้วกันนะ ตายไหมเนาะ โอ้เขาใช้การ์ดฟ้าไปแล้ววะน่าจะ ไม่ใช่การ์ดฟ้าแล้วแหละ รอบนี้น่าจะตายครับอือหือตายเลย เป็นทั้งแล้วที่ตายครับ อ๋ออุ้ยไม่ไม่เป็นเอาไม่เข้านะ เรียบร้อยทำไมแอนิเมชันมันนานแต่ว่ามันคนละท่าเลยนะ หงุดหงิดเว้ย โอ้โหไม่ตายวะไม่ตายไม่ตายต้องสลับหนีแล้วจังหวะนี้ลักไก่สลับแล้วโยนการ์ดฟ้าไปครับจาก Rising Rush แต่ว่าท็อปโปมาก่อนยังก่อน อู้ ฝืนขี้เหรอหลบช่วยโดนครับแย่แล้วแย่แล้วเกมนี้แย่แล้ว อือโอ้โห แรงจังวะมันเป็นตัว defense ที่ตีแรงจัดๆเลยนะ อือ โอ้โหน่าจะต้องตายว่ะจังหวะนี้เปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยครับ ปุ๊บ นี่ขาหนีบหัวแล้วหมุนไงอือเหมือนไอ้นี่เลยไอ้ตุ่นในเกมบัดดี้ลอนะ <laughs> ยิงไปเลย ตายครับ ครั้ง ไหลกระแทกไปก่อน โอเคเขาไม่เปลี่ยน ยู ไอ ป่ะ เอ้าต่อการ์ดเหรอใจกล้าเหมือนกันเนี่ยนี่ไง สไตล์ครับ บัสอาร์ซัม โอเคเรา Rising Rush ไม่ได้นะมัน มันมีสองชีวิตแต่ผมเสียดาย Rising Rush ผมว่ะ งั้นก็ อ้าว ยู ไอ มา จังหวะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับ เรากดเมนาบิเลยเขาไม่สวนอะไรมาเราก็จะนิ่งไง อึ๊บ ยังไง โอ้ไม่เปิดก่อนเลยเหรอนี่บาซาร์ไปก่อนเอาอีกหนึ่งทีหลบได้ อ้าวจังหวะนี้เรียบร้อยตายผมบอกเลยน่าจะตายนะครับเลือดเต็มหลอดเลยรู้จักครั้งน้อยเกินไปซะแล้วดู ตาขาวเลยทั้งตาขาวขาดสติโอ้โหโคตรแรงไม่โคตรแรงเลย ยังไงจีเลนอุ้ย Rising Rush อู้แย่แล้วมันเปลี่ยนตัวไปจังวะเรียบร้อย Rising Rush มืดครับสถานการณ์แย่สุดๆนะ โอ้โหอย่าว่าแต่จบด้วย Legendary Finish เลยทุกคนเกมนี้จะชนะหรือเปล่าเรายิงมาครับ ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ ปัสอาไปก่อนอ้าวเฮ้ยตายนะตายนะท็อปโปตายครับ บอกเลยว่าการ์ดนี้มันแรงนี่ไงตัดสองชีวิตด้วยนะตัดพวกเลือดฟื้นฟูครับ ปัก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 เอ้ยต่อยมานานแล้วขอต่อยหน่อยไอชุดแดงโอเคเหลือจีเลนตัวเดียวแต่เรายังไม่มีการ์ดฟ้านะ ต้องถ่วงรอการ์ดฟ้าสักหน่อยนะ แต่ว่าสิบสี่ดาวเลยนะแล้วก็เป็นตัวที่ meta สุดๆด้วยนะแข็งแกร่งครับ เลือดเราก็น้อยด้วยแหละโอเคบัสอัพไปก่อน รอการ์ดเขียวอะ เอ้ยไม่ใช่รอการ์ดเขียวรอการ์ดฟ้าครับอืมทั้ง อือชาร์จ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  อุ้ยแย่แล้วทั้งเอ้ยการ์ดฟ้ามาแล้วแต่ว่า ถ้าพลาดจังหวะนี้ก็เละ เรียบร้อยเละ เรียบร้อยเละ เรียบร้อยครับโอ้เราเลือกตาหยอกๆมาด้วยนะไม่ยอมเสียการ์ดสักใบเลยว่ะไอหมอนี่โอ้โหกดเมนาบิตอนนี้ด้วยนะ เออไอ้หลบได้ยังยังไง <laughs> เรียบร้อยแพ้โอ้โคตรแค้นเลยว่ะไม่ได้จบด้วยแถมแพ้อีกต่างหาก โอ้โหกี่นี้แพ้นะต้องอีกเกมแล้วกันเพื่อเรียกเรียกเขาเรียกกู้หน้าคืนนะเมื่อกี้นี้แตกยับเลยนะเขากระทืบยับเลย เป็นโกจิต้าเซนไคครับเรามีการ์ดเขียวลดการ์ดมันก่อนนะครับเพื่อจะลด damage เอาเราพุ่งมาอย่างนี้ไม่ทันครับโดนก่อนเลยแน่ๆเตะออกมาแต่ว่าดีที่เราลดการ์ดเข้าไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นมาจินครับอืมมันดัน damage สีแดงได้แล้วเราก็มีแปลงร่างไง อุ้ยมันเล่นดีว่ะมีโดนสอง combo ติดกันเลยว่ะ เราเล่นพลาดเล่นประมาทไปหน่อยนะครับเล่นเหลิงอ่ะอือเตะออกมา แล้วก็ยังเอาสีแดงมางัดกับสีน้ำเงินนะแสดงว่าอยากท้าชนสินะไอ้หนุ่มน้อย นี่ไงปลาหยอกๆแล้วรอบนี้ไม่เหมือนเดิมแปลงร่างก่อน ผมว่าเขาน่าจะมีการ์ดเขียวนะเรายืนรอนิดหน่อยไหม <laughs> กลัวแล้วมึงต้องมีการ์ดเขียวจริงๆด้วยไอ้หนุ่มหลายจริงๆสไตล์ไปก่อนครับโอ้โหแย่ครับ อย่ามีการ์ดฟ้าเด้อโดนเตะออกมา โอ้มันมีทุกอย่างที่เราคิดไม่มีทุกใบจริงๆเออเปลี่ยนเป็นเบจิต้าเขียวรับไปก่อน ปึ๊บ ผมไม่กล้าต่อยเขามั่วเลยมันมีเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ Trap Shot นะโอเคหลบสวยจังหวะนี้ อื้อเตะออกไปก่อน ผมว่าเราต้องกด เมนาบิเรียกกระแสเกมกลับมาครับ stride ไป ตอนนี้เราเลือก stride ก่อนนะเพราะว่าเจ้าโกจิต้าบลูเนี่ยยัง ยังมีการ cooldown เปลี่ยนตัวนะ ปึ๊บ stride อีก โอเคเราเปลี่ยนเป็นมาจินและไลซิ่งรัดเลยครับ ปึ๊บ นี่ผมจำไม่ได้ว่าผมกด main เบม่วงไปหรือยังนะ อยากมีการ์ดฟ้าสักสองใบนะครับ แต่ว่าเอ้าโดนเดาได้อีกแล้วอะไรวะ วันนี้แม่งไม่ใช่วันของเรา โอเค ต้องหลบก่อนฟึบเอานี่ไปกิน หลบซ้อนอีกแย่แล้วโดน strike ครับ อือสุดยอดจริงๆเลยกูวันนี้โดนไปต่อครับ อืม โอ้แรงนะแรงมาก โอ้ยจะฆ่าเราจะปิดบัญชีเราเราต้อง ถ่วงเวลา สักหนึ่งใบนะโอเคเอาเป็นเบเขียวแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเบม่วงน่าจะตายนะครับไอ้นี่มันแรง นี่ไงแล้ว เตะเสยคางเหมือนคลิปที่แล้วแล้วฉีกอากาศอือก็ไปสุด รวบรวมพลังคอสโมนะ เคฟล่า กด main ability เรากดการ์ดเขียวเห็นจังหวะตกใจหลบได้หนึ่งจังหวะเปลี่ยนอ้าวมีการ์ดม่วงเอ้ยมีการ์ดม่วงแหละมีการ์ดฟ้าครับ <laughs> เรียบร้อยเลยโลกเลยกูโดนแต่ออกมา แล้วหน่วงงื้องะงะกว่าเกมนี้น่าจะแพ้อีกแล้วใส่ กู้หน้าไม่ได้ไลซิ่งดันมาเลยไม่เป็นไรครับปล่อยครับ เราจะปล่อยให้เบจิต้าตายไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องทำคอนเทนต์ไงคอนเทนต์สำคัญที่สุดนะ อืมบัสอาร์ตมาครับ อ้าว ใจเรามันตรงกันวันนี้มันเป็นวันของพี่แล้วล่ะ อ๋อเปลี่ยนอย่างนี้เหรอ เออ โอเคเปลี่ยนเป็นเรียบร้อย เออมันไม่ไหวหรอกมันไม่ไหวหรอกมันไม่ไหวหรอกเออพัวมันไม่ไหวหรอก หลบแต่ว่าการ์ดฟ้าเราไม่มีแล้วครับ เราจะ ทำยังไงดีว่าปิดเกมนี้หล่อเท่เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอือเสกได้สถานการณ์เป็นใจ หลบก่อน ไซส์ชน โอเคเราจะ รอก่อนแล้วกัน กดนี้ไม่เคยชนะเลยวะ พัวโอเคปล่อยตายก็ได้เอ้าดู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 เขาทำแน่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  อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของคลิปสินะเอ้ยไม่ได้ ไหลกระแทกมา หลบครับ โอเคจังหวะนี้เองลาบ้านเกิดแน่นอนเปลี่ยนเลยจังหวะนี้เอ้ยเหมือนผมจะเปลี่ยนเร็วไปว่ะ damage พอหรือเปล่าเฮ้ยแต่มันแปดแสนเองนะต่อให้เป็นสีเขียวก็เถอะเอานี่ไปกินมันจบแล้วเออเยอะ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 หรือพัวเอาไม่ตาย <laughs> ไม่ตายเหรอแย่ละถอยก่อนดึงก่อน เออเปลี่ยนก่อนเอ้ยน่าจะแพ้เพราะผมแพ้แล้วเนี่ย การ์ดฟ้าอยู่ไหน เอ้ยจงหลบก่อนแต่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 โลกโลกแล้วคิดไม่ออกแล้ว เราต้องดึงเกมรอการ์ดฟ้านะอืมมันไม่ได้ระบายการ์ดจากมือออกด้วยนะเราต้อง โอเคสวยสวย โอเคโอกาสหนึ่งในสามหนึ่งสอง โอเคไม่มี ปึ๊บโอเคเอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อย่าใจเย็นก่อน เอ้ยอย่าเดี๋ยวตายโอเคเขาได้เลือดมาไม่ตายไม่ตายโอเคได้อยู่ผมจะเก็บการ์ดเขียวไว้ใช้จังหวะสำคัญนะในจังหวะที่เบจิต้าผลักออกแล้วก็ Rising Rush ได้โอ้โหจังหวะนี้ แย่ว่ะทุกคนผมยังหาการ์ดฟ้าไม่เจอเลยอาจจะต้องชนะแบบไม่ได้การ์ดฟ้าเหรอ เอ้ยยังก่อนยังก่อนยังได้อยู่ เออ strike cancel การ์ดฟ้าอยู่ไหนไม่ใช่ Blast Art strike cancel อีกหนึ่งทีโอเคตายกว่ากูแพ้เอาดิเออไอ้สุดเอาไอ้สุดเลยเพื่อนอืมต้องกดแล้ววะ มัน Blast Art ไม่ได้นะ เออชนชนสวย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  เอาไป strike ต้อง strike cancel อย่างเดียวเท่านั้น Blast Art ไปเอาตาย โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะหลายคลิปมากนะพยายามหาได้นะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ